สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของดร.พนาทองมีอาคมนักวิชาการด้านสื่อมวลชนอดีตอาจารย์คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับถึงสงครามรัสเซียยูเครนมีเนื้อหาดังนี้บอกว่าไม่มีหรอกความเสมอภาคกันในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศเขียนเรื่องรัสเซียยูเครนไปวันก่อนจากมุมมองของรัสเซียหวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลและทัศนะจากอีกฝ่ายบ้างเพราะข่าวสารหลักๆที่เราได้รับส่วนใหญ่มาจากมุมมองของโลกตะวันตกที่มีและไม่ประสงค์จะสร้างความชอบธรรมให้ใครหรือไม่ได้ต้องการชี้ว่าใครผิดใครถูก ประเด็นที่เขียนไม่ใช่เรื่องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยิ่งไม่ใช่การเลือกข้างเพราะที่นี่ไม่ใช่ฝ่ายเชียร์รัสเซียหรือฝ่ายเชียร์อเมริกัน เรื่องบางเรื่องเรารู้ไว้เฉยๆก็ได้ยังไม่ต้องเอาคุณค่าส่วนตัวไปประเมินวัดไม่ต้องไปตัดสินจะเรียกว่า suspend judgment ก็ได้หรือว่าถ้าจะต้องเลือกข้างจริงๆก็ให้ยึดประโยชน์ของไทยนี่แหละเป็นหลักบังเอิญอีกว่าเรื่องรัสเซียยูเครนนี้เป็นเรื่องที่ฝักฝ่ายการเมืองในบ้านเราเกิดมีการถือหางกันเข้ามีการเชียร์คู่สงครามแบบถือหางเชียร์กันเกิดเหตุขึ้นก็เลือกข้างกันไปก่อนใครชอบข้างไหนก็ค่อยหาเหตุผลข้อมูลมาสนับสนุนข้างตัวที่ไม่เก่งเรื่องเหตุผลข้อมูลก็ท้าทายด่าทอตีตราความเห็นต่างที่อยู่กันคนละข้าง ที่เห็นชัดๆเรื่องหนึ่งก็คือมีฝ่ายที่คิดในเรื่องคุณธรรมความเท่าเทียมของประเทศอิสระความเสมอภาคของรัฐกฎหมายและความผูกพันที่ปัจจุบันมีอยู่ในมุมมองของที่นี่อยากจะบอกว่านั่นเป็นมายาคติการเมืองในระดับระหว่างประเทศถ้าจะมีกฎก็คือกฎของการอยู่รอดถ้าจะเอาดิบๆเลยก็คือกฎของอำนาจเป็นธรรม อื่นๆนั้นเป็นเพียงฉากบังสร้างความชอบธรรมให้พฤติกรรมที่ก่อกันขึ้นถ้ามีความเสมอภาคกันจริงทำไม5รัฐใหญ่ในสภาความมั่นคง UN ถึงมีสิทธิ์ดีกว่ารัฐอื่นๆในขณะที่สมาชิกสภาความมั่นคงอื่นๆอยู่กันเป็นวาระพวกนี้อยู่แบบถาวรใช้เสียงเดียววีโต้มติต่างๆของสภาก็ได้และพวกนี้เป็นมหาอำนาจทั้งนั้นประเทศสมาชิกที่เหลืออื่นๆก็ใช่ว่าจะมีเสียงดังเท่าเช่นอินเดียกับตองก้ายังไงยังไงอินเดียก็เสียงดังกว่าคนเกรงใจอินเดียมีคน 4,100 ล้านตองก้ามีประชากร 100,000 คนต่างโหวต1เสียงเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันหรอก นี่ยังไม่พูดถึงประเทศใหญ่ประเทศเล็กประเทศรวยประเทศจนประเทศสำคัญทางยุทธศาสตร์กับประเทศในเหลือบมุมมองยังไงประเทศต่างๆในโลกมันก็ไม่เสมอภาคกันในระดับโลกมันไม่มีกฎหมายบังคับได้อย่างที่คนมักเข้าใจกันมันไม่เหมือนกฎหมายในประเทศประเทศอิสระมีอธิปไตยเป็นของตัวเองทั้งนั้นใครจะใช้อำนาจอะไรก็ไปบังคับประเทศอิสระอีกประเทศหนึ่งได้ที่เรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศนั้นจริงๆแล้วมันแค่พวกสนธิสัญญาต่างๆหรือมติการประชุมที่ประเทศต่างๆยอมไปผูกพันด้วยมีสนธิสัญญามากมายที่ผู้แทนประเทศไปร่วมจัดทำพอเอาเข้าจริงตอนกลับมาให้สัตยาบันในสภาของประเทศก็ถูกเบี้ยวยังมีสัญญาที่ไม่มีการลงสัตยาบันใดๆบ่อยครั้งมันใช้ผูกพันกันได้เท่าที่จะยอมผูกพันรัฐที่ไม่ยอมผูกพันจะไปทำอะไรเขา ส่วนรัฐที่ยอมผูกพันแล้วกลับมายกเลิกทีหลังหรือไปฝ่าฝืนก็มีบทลงโทษที่อยู่ไหนใครจะบังคับให้ที่เห็นก็ได้แต่ด่ากันประณาม sanction บอยคอตทำอะไรทำนองนั้นแค่นั้นเองก็จะมีเรื่องใหญ่ๆที่มีประเทศมหาอำนาจออกหน้าล็อบบี้ประเทศเล็กๆให้หนุนแล้วมหาอำนาจอื่นไม่วีโต้ตอนนั้นแหละที่เราอาจเห็น action การรบเช่นในกรณีอิรักบุกคูเวตเรื่องพรมแดนเป็นเรื่องน่าหัวร่อพรมแดนคือเส้นประดิษฐ์ถ้าประเทศสองฝั่งตกลงยอมรับกับมันมีอยู่ถ้าไม่ยอมกันเช่นอินเดียกับจีนมีจุดที่เห็นไม่ตรงกันต่างคนก็ต่างขีดกันคนละเส้นผลสุดท้ายก็ยันกันด้วยปืนแนวยันเรียกกันว่า LAC หรือว่า Line of Actual Control หยุดกันอยู่ตรงนั้นแต่นั่นไม่ใช่พรมแดนแท้จริงที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างกรณีฟอกแลนด์ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ใช้กำลังดิบๆกันกับอาร์เจนตินาอ้างประวัติศาสตร์ว่าเกาะชื่อมันวีนาที่เคยเป็นของตนอังกฤษบอกไม่ใช่นี่คือเกาะฟอกแลนด์อาร์เจนตินาอยู่ใกล้เกาะแค่ 300-400 กิโลเมตรเจรจาขอเกาะคืนไม่ได้ก็ยกทัพไปยึดดื้อๆอังกฤษที่อยู่ห่างไปเป็นหมื่นกิโลยกกองทัพไปยึดคืนนี่เป็นอำนาจดิบๆแม้ตอนนี้มีการให้สัมปทานทับซ้อนในทะเลก็ออกกันดื้อๆออกด้วยอำนาจดิบๆทั้งนั้นไม่ได้พึ่งศาลหรือว่าพึ่งกฎหมายใดๆรัฐต่างๆในโลกนี้มักอยู่กันอย่างยาวนานบางทีชื่อประเทศเปลี่ยนเอกราชเปลี่ยนพรมแดนเปลี่ยนเช่นจีนอ้างยึดทิเบตเพราะเป็นของจีนยุคราชวงศ์ชิงทิเบตเพิ่งแยกไปเมื่อจีนยุ่งๆเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นสาธารณรัฐพอจีนสงบก็ยึดกลับคืนซินเกียงก็อ้างประวัติศาสตร์เก่าอิสราเอลอ้างประวัติศาสตร์พันปีเอาดินแดนคืนก็ยังมีหรือบอสเนียอาเซอร์ไบจานประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปมา กรณีสำคัญสำคัญเช่นแค่เมืองเยรูซาเล็มศาสนา 2-3 ศาสนาก็มีประวัติศาสตร์อยู่ที่นั่นโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ก็สร้างทับกันไปมามันไม่มีจุดบอกได้ว่าที่ตรงนั้นของใครที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะมหาอำนาจขีดเส้นแล้วประเทศที่เข้มแข็งก็ใช้กำลังทหารบังคับกันเท่านั้นกรณีที่ยังบังคับกันไม่ได้ก็ตั้งประจันกันไปก่อนเช่นเกาะเซนกากุหรือว่าเตียวหยูระหว่างญี่ปุ่นและจีนเกาะคูริลซัคคารินระหว่างญี่ปุ่นและรัสเซียรัฐแคชเมียร์ระหว่างปากีสถานแล้วก็อินเดียที่เขียนมายืดยาวนี้ขอบอกอีกครั้งว่าไม่ได้จะสร้างความชอบธรรมให้ใครแค่อยากชี้ว่าในระดับระหว่างประเทศแล้วอำนาจดิบๆยังเป็นตัวกำหนดการเจรจาอาจช่วยได้บ้างเพราะสังคมโลกยังไม่มีวิธียุติที่ดีกว่านั้นแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อยังเห็นต่างกันประเทศมหาอำนาจที่มีกำลังคุ้มครองอาณาเขตของตัวเองได้เท่านั้นที่เป็นผู้กำหนดพรมแดนและพวกเขายังกำหนดกติกาขึ้นเพื่อใช้บังคับกันด้วยนี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ดร.พนาทองมีอาคมนักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนนั้นเนี่ยนะครับได้เขียนเอาไว้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับที่หลายคนนั้นก็พยายามที่จะออกมา นะครับว่ามันมีกฎหมายนั่นกฎหมายนี่แต่จริงๆเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกว่าในระดับโลกนั้นความเสมอภาคไม่มีอยู่จริงท้ายที่สุดแล้วใครเป็นมหาอำนาจใครมีสรรพกำลังใครมีแรงกดดันมากกว่าอันนั้นแหละนะครับที่จะไปสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองดังนั้นอย่าร้องเรียกหาว่าความเท่าเทียมเพราะมันไม่มีอยู่จริงสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเรื่องของอำนาจนั้นเป็นสิ่งจำเป็นดังนั้นเนี่ยตรงนี้อาจจะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างได้นะครับอย่างเช่นในประเทศไทยบรรดานักการเมืองบางคนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเราเองไม่จำเป็นที่จะต้องมีกองทัพกองทัพเราต้องลดขนาดลงไปแต่เอาเข้าจริงเนี่ยครับถ้าเราไม่มีสรรพกำลังอะไรเลยเอาไว้ป้องกันประเทศนั้นถามว่าเวลาไปต่อรองอะไรกับใครมีใครเขาจะเชื่อมีใครเขานั้นเนี่ยครับจะยึดถือแล้วก็ทำตามในสิ่งที่เราเรียกร้องหรือไม่อันนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าติดตามดังนั้นเนี่ยสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่าเวลานี้เนี่ยครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งแต่ว่าเราต้องศึกษาหาความรู้เอาข้อมูลนั้นใส่ตัวเอาไว้ให้มากแล้วก็ใช้ข้อมูลที่มีอยู่นั้นในการวิเคราะห์ในการสังเคราะห์แล้วก็นำไปสู่การตัดสินใจในหลากหลายเรื่องราวที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันนี้ครับ